กระโดดออกกำลังกายไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆมันก็มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอาการเจ็บที่เคยมีค่ะ มันก็หายไปเลยค่ะ
อันเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองสบายมากเลยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่บาดเจ็บอะไรเลยค่ะ ตื่นมาคือปกติมาก
เพราะอย่างคุณแม่ก็เป็นโรคกระดูกพรุนด้วย การที่กระโดดอันนี้มันก็จะช่วยออกกำลังตัวกล้ามเนื้อ
เมื่อปีที่แล้วผมประสบอุบัติเหตุส่งผลให้กระดูกส้นเท้าผมแตกละเอียดทั้งสองข้าง มันทำให้ผมปวดส้นเท้า ผมจึงหาวิธีที่จะทำให้ผมออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยและสนุก มาพบแทรมโพลีนของ Smart Play Only ที่สามารถออกกำลังกายได้ทุกเวลาและรู้สึกสนุกและปลอดภัยกับส้นเท้าของผม
กระโดดแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็หลังจากออกกำลังกายแล้วรู้สึกต่อมเหงื่อทำงานดีค่ะ เพราะปกติเป็นคนเหงื่อไม่ออกเลยค่ะ
แค่แป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกว่าเลือดมันก็สูบฉีดทั่วร่างกายนะครับ ขึ้นไปถึงสมองเลยนะครับ แล้วก็วันนี้กระโดดแค่10 นาทีเนี่ยก็รู้สึกว่าหายใจได้ทั่วปอดมากๆ
136 กิโล เอาเลยขอวันละ10 นาที ขอเห็น100 โลหน่อยแล้ว
เหนื่อยมากมากเลย10 นาทีนี่เหมือนเป็นชั่วโมงอะค่ะ เหนื่อยแต่สนุกเต้นด้วยเต้นด้วย แล้วก็เปิดเพลงฟังด้วยนะคะ มันสนุกมากเลยฟินมาก
นี่หลังจากกระโดดมาแล้วประมาณ 10 กว่านาที ชอบมาก แนะนำเลย Smart Play Only ดีจริงๆ